ความอดทนมีจำกัดต้องใช้อย่างประหยัดนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เป้าหมายเราพังไปด้วยค่ะ มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าคนเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าไปใช้ความอดทนกับเรื่องอื่นนะคะ จะกระทบกับเป้าหมายของเราค่ะ เพราะว่าทุกเป้าหมายก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ปอยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณมีเป้าหมายอยากจะลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักก็ต้องใช้ความอดทนนะคะ ใช้ความแน่วแน่ ทีนี้เมื่อเช้าคุณโดนเจ้านายตำหนิเนี่ยนะ แล้วคุณก็ต้องเอาความอดทนของคุณเนี่ยไปใช้กับเจ้านายแล้วนะคะ ดังนั้นความอดทนในการลดน้ำหนักของคุณอ่ะมันจะลดลงค่ะ คุณคงจะเคยเห็นนะคะ คนที่แบบว่าโดนเจ้านายตำหนิมาแล้วก็แก้เครียดด้วยการกิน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 เนี่ยนะคะ คือความอดทนด้านนี้คือตะบะแตกอะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นผลของการที่เราใช้ความอดทนไปในเรื่องอื่น ดังนั้นสิ่งที่ปออยากจะแนะนำค่ะ ก็คือว่าถ้าคุณเจอความท้าทายนะคะ มันไม่พึงประสงค์อะ โดนเจ้านายตำหนิเนี่ยเป็นเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ เมื่อโดนตำหนิเรียบร้อยแล้ว ให้คุณตัดจบจากเรื่องนั้นให้เร็วที่สุดด้วยการเปลี่ยนโฟกัสค่ะ เปลี่ยนโฟกัสให้เร็วค่ะ พอโดน พอโดนตำหนิเรียบร้อยแล้ว เราก็เปลี่ยนไปกินกาแฟนะคะ ยกตัวอย่างว่าไปกินกาแฟ หรือว่าไปนั่งฟังเพลงสบายๆ หรือไปนั่งสงบใจในห้องน้ำก็ได้นะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ ให้ใจมันสงบให้ผ่อนคลายลงนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ เก็บความอดทนเอาไว้นะคะ ทำกับเป้าหมายเราดีกว่าค่ะ